อุปกรณ์ พืชที่จะนำมาเป็นตัวอย่างคือต้นกกดอกขาว ใบมีด ถาดใส่ตัวอย่าง กระจกปิดสไลด์ พู่กัน แผ่นสไลด์ น้ำ ก่อนที่เราจะไป cross section ตัวอย่างนะคะ เราจะใส่น้ำไว้ในถาดก่อนค่ะ เพื่อเวลาที่เรา cross section เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้นำตัวอย่างมาวางในน้ำค่ะ ในการ cross section นะคะ ตอนนี้ต้องระวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ใบมีดที่ค่อนข้างที่จะคมมากๆนะคะ ในการ cross ตัวอย่างให้บางที่สุด และเมื่อเราได้ตัวอย่างแล้วนะคะ ก็นำพู่กันเนี่ยมาเขี่ยตัวอย่างออกจากใบมีดได้เลยค่ะ ซึ่งเขี่ยลงในน้ำที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเลือกตัวอย่างที่เรา cross ไว้เมื่อกี้ค่ะ เอาอันที่บางที่สุดแล้วก็ไม่ขาดนะคะ จากนั้นเราก็เอามาวางบนสไลด์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการวางบนสไลด์นะคะ หนึ่งเลยค่ะ เราจะต้องหยดน้ำ หนึ่งถึงสอง หยดลงบนแผ่นสไลด์นะคะ จากนั้นเราจะใช้พู่กันเนี่ยนำตัวอย่างของพืชที่เรา cross section เมื่อกี้นะคะ มาวางลงบนหยดน้ำค่ะ ขั้นที่สองค่ะ นำกระจกปิดสไลด์มาปิดค่ะ โดยเราจะใช้ด้านหนึ่งของกระจกเนี่ยทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ รูดเข้าหาหยดน้ำค่ะ น้ำก็จะค่อยๆไหลไปตามขอบกระจกนะคะ จากนั้นเราก็วางแผ่นปิดสไลด์เบาๆ ระวังอย่าให้มีฟองอากาศนะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ตัวอย่างจากแผ่นสไลด์ได้แล้วค่ะ